สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ แม่บ้านป้ายเหลืองวันนี้ได้สินค้าป้ายเหลืองมาหนึ่งอย่างนะคะ มาแนะนำกันตัวนี้ก็คือมัฟฟินบลูเบอรี่นะคะบัมัฟฟินบาร์บลูเบอรี่จ้า ป้ายเหลืองนะคะ แต่ว่า เอ่อเป็น สินค้าป้ายเหลืองที่ลดประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้ลดถึงแบบ <coughs> ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เคยเคยทานอยู่ ค่ะของ บิ๊กซีนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงมีความหน้าตาน่าทาน รูปลักษณ์สวยงามอยู่นะคะ ก็จริงๆแล้วสินค้าป้ายเหลืองเนี่ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของ ของของตัวเองเลยค่ะ มีความรู้สึกว่าเป็นสินค้าที่โอเคนะ ราคา คุ้มต่อคุณภาพอย่างอย่างเราอย่างเงี้ยเราโอเคเราต้องการราคาที่ลดลงมาหน่อย แต่ว่ายังมีคุณภาพที่มั่นใจได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบซื้อทานต้องดูเป็นบางอย่างนะคะ บางอย่างก็ถึงแม้ว่าจะเป็นป้ายเหลืองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ แต่ว่า บางอย่างป้ายเหลืองแล้วก็โอโอเค ยังยังคุณภาพโอเคอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะซื้อหาซื้อมาทานตัวเองนี่คือจริงๆจบสายวิทยาศาสตร์อาหารมาโดยตรงเลยนะคะ ทำงานด้านอาหารเป็นฝ่ายควบคุมคุณภาพประกันคุณภาพก็ <coughs> ก็เลยจะรู้จัก process เกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพเป็นอย่างดีค่ะทำมาสิบกว่าปี ก็มั่นใจว่าเออโอเค สินค้าที่เราเลือกเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบโอ้โห ไม่สามารถรับประทานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า มันยังโอเคไหม ปกติก็ซื้อมาให้เด็กๆทานเนี่ยแหละค่ะ เด็กๆเขาจะชอบทานอะไรประมาณนี้นะคะ ยังมีอ่า อีกอ่าหลายรายการที่เขาลดราคาอยู่ แต่ว่าตัวเองวันนี้ก็เลือกอันนี้มานะคะ เพราะว่ารายการหนึ่งเราก็ทาน ทานหมด พอดีในวันสองวัน ซึ่งก็ยังไม่ไม่แบบเกินอายุที่ควรจะบริโภค แต่จริงๆแล้วคำว่าควรบริโภคก็คือ best before เนี่ย มันคือถึงแม้ว่าจะเลยวันนั้นไปแล้ว มันก็ไม่ได้หมายความว่าสินค้านั้นหมดอายุไม่สามารถทานได้นะคะคำว่า best before หรือควรบริโภคเนี่ย คือมันจะหมายถึงว่า เออเราเออผู้ผลิตอยากให้เออลูกค้าเนี่ยบริโภคในระยะเวลาเท่านี้ เพราะว่าคุณภาพรสชาติหน้าตาทุกอย่างจะอยู่ในสเปคยังอยู่ในมาตรฐานที่ถูกกำหนดขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าเกินไปแล้วเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ได้เสียเลย แต่ว่าคุณภาพด้านรสชาติด้านกลิ่น หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีส่งผลต่อรูปลักษณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไป อ่าวันครั้งนี้อ่าคุณลูกค้าก็จะมาเขาเรียกว่ามาร้องเรียนไม่ได้